อุ้ยในในวิดีโอคือว่าอวบเนาะว่าตัวจริง
ฮะ
โอ้บริกินซ่า
บ่ได้กินซากินปิ้งไก่ดีท็อกของเจ๊ขาว
กินปิ้งไก่เจ๊ขาว
บ่
บ่ยังเกาะ
เออ อันต้นนั่นแหละมึงจื้อบ่
ยังเกาะ
เออ
ยังเกาะ อีหน่อย
Hi everyone, everything jingle bell tonight.
ห้องงามบ่ห้องงามบ่แต่งตัวแบบนี้
อยู่ ก็ได้
ได้อยู่
ก็ได้อยู่ แต่บ่ได้อยู่อยู่
จะได้
แต่กู Hi everyone everything Singapore today tonight นะ
วัน everything single today tonight ก็จือ
เมื่อนี้ก็มาพบกับช่องเจ๊ขาวเซโน
เซโนที่สำคัญ
เหมือนเดิมที่ที่เพิ่มเติมก็คือเมื่อนี้เรามาเจอกับคนที่แบบว่าหน้าตาดีที่สุด แต่เบื้องหน้ามันก็ไม่ได้เว่าถึง
Yeah.
ที่สำคัญก็มาเจอกับน้องชื่อหยังก็บ๊อบบี้อินดี้ฟาร์มเนาะ นี่ ตอนนี้การเนี่ยผู้หนึ่งการคำคอมเมนต์เห็ดหยังหน้าเคร่งเครียดแฮงตอนนี้สึกคือว่าสิแบบคล้ายคำสิไปแต่งเมียนะหน้าเพิ่นก็เครียดเครียดเนาะ นี่มาเบิ่งฮะว่าเฮาอยู่กับไผแน่มีไผแน่เนาะจะมาเจ๊ขาวให้เบิ่ง
ก็นั่งโดนเหรอบอ นั่งเฮิงเหรอบอ
โดนเตอะแล้วจะเป็น
แม่ยังปวดขี้
นี่ปวดขี้
เป็นหยัง
คนมามีห้องน้ำ
บ่ว่า
สงสัยกินกินชาตัวเองก่อนออกมาเต้นนะนะ
แมน
แมน
ก่อนว่าจะออกมามันมากินซ่าแล้วก็แมน
ให้บอกคนค่ะ ให้กันบอกว่าอุ้ยในในวิดีโอคือว่าอวบเนาะว่าตัวจริงคือ
โอ้ยจ้ะ ฮะ
โอ้
จอย
บริกินซ่า
บ่ได้กินซากินปิ้งไก่ดีท็อกของเจ๊ขาว
กินปิ้งไก่เจ๊ขาว
บ่แม่นผู้หนึงก็ดีท็อกผู้หนึงก็อันนั้นเนาะ
เออ
เออ ของห้ามีประโยชน์เนาะ
ตีกันแล้วเนาะ
ตีกันแล้วหนึ่ง เอาเมื่อนี้คือนอน
เอาสบายดีเด้อทุกคนเด้อ
อาริตาสาวผมยาวเอาเอาเอา
อลิตาปวดขี้
อิลิตาอาริตาปวดขี้
แม่
อุ้ยคนสวยแบบบ่ม่วนเด้บ่ว่า
เอาเขาเขาปวดขี้เขาสิว่าจะขั้นคนเหนือเขาเขาใส่คำซับจะเลย
เอาสบายดีแหละ เอาสบายดีแหละ
นะ
สบายดี
ปวดท้องหนัก
เอฟ ซีเจ๊ขาวเซโนเซใจ
อืม
Hi everyone everything single today tonight
เออพูดเลยว่าคลอดออกมาจากเดียวกัน
นึกออกบอก
มันสิ
นึกออกบอก
เนี่ยแคปชั่นกันเด้อ
นึกนึกนึกออกใช่ไหม
พูดพูดเลยว่าอันเป็นน้องเป็นไอเออน้องกัน
นึกออกใช่ไหม เออ มึงฮู้บอก อันนั้นนะ
นึกออกบอก เออมึง
อันนั้นเดคนนั้นแล้วมึงนึกออกบ่มัก
มึงนึกออกบอก
<laughs> มึงนั่นนะ
คนมักบอกมึงนึกออกบอก
มึงนึกออกบ่ ยังมึงนึกออก
บ่ยังเกาะ
เออ อันต้นนั่นแหละมึงจื้อบ่
ยังเกาะ
เออ
ยังเกาะ อีหน่อย
สี สีมึงนึกออกบอกกันนั่นนะ
เออ
เออนึกออกบ่
บาสีนะ
เออหมดเจ๊ค่ะ
แล้วหนึ่งได้อยู่นะได้อยู่
เออหมด บาซี
เออนี่ก็ไม่เจอ
บาซี
เขาเห็นตั้งแต่จับไป
สาวแม่ลูกหนึ่งเนาะอลิ
อะไรว่า
อลิ
สบายดี
มองอะไรนะทูสจอเดี๋ยวไอออส
อลิสาตาตีบเด้
อลิ
โอ้
อ
สาบอโอ้สวยเนาะ
อลิสาตาตีบจ้า
เลิศเล่นหนึ่งสวยเล่นหนึ่ง
อันนี้คนสวย ไปเบอร์คนตามไหมน่ะ
มันนี่มาขายพิซซ่า เบิดแล้วพิซซ่านะ
เอาน้องใคร
ใจอยากกินพิซซ่าเด้
เบิดไปใส่ เอามาห้าสิถาด
มดไปใส่กินอยู่นี่ยังอยู่นี่ยังอยู่
แต่ว่า
เดี๋ยวสาม
นี่
จะแค่ของเราหมอซื้อแล้วโปร
ถาด แย่
เป็นจังได
ขายหมอ
แย่
โอเค
อาจจะกินหลายแต่บ๊อบบี้
เฮ้ยเนาะ
สบายดี
กินแล้วไหมเฮ้ย
กินหลายแท้
บ่
หิวข้าวหิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย
หิวข้าวเนาะได้อยู่ได้อยู่ นี่ พิซซ่านะเจ้าของห้างพิซซ่าเนาะ
แม่นว่าเตียงทองสนับสนุนนี่
กินไหนบ่นี่
กินได้เฮ้ย้
โอ
บไดดีท็อกตะวันนี่ฮะ
อันนี้ก็ดีท็อกคือกัน
เว้าไป
ยันว่าดีทอกคือซาลิต้าเนาะ
เฮ็ดเองบ่ลิอะไรเองบ่
เออแมนหิวมาจากไทย
แล้วหาปลาเข้ามาบ่
หับจากเข้ามาหับจาก
เออหับมาจากไทยบ่
อันนี้หน้าอะไรคะ
จมูกแม่นเอามาเลย
อันนี้หน้าอะไรคะ
หนัก
อันนี้น่ะต้มยำกุ้ง
โอ
อันนี้ อันนี้
้
เลิศ
หน้าต้มยำกุ้ง
อืม
อันนี้
หน้าต้มยำตีนอุ้ยบ่แม่
หน้าด้าน
อุ้ย
อุ้ยแรงคุณแม่
ลืมไปหนักไปขอโทษ
ทำไมคุณแม่พูดไม่
หน้า
โอ้
เออคุณ
ด้าน
พี่น้องเจ๊ขาวเด้อที่ไล่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่พูดไม่เพราะ คุณแม่
พี่น้องพี่น้องเด้อที่ไล่เด้อ
คุณบออันนี้น่ารักน่าซัง
ที่ไล่เลยที่ไล่เลย
น่ารักน่าซังเนาะคำสีนี่
โอ้ยกดไลค์ให้เลย
ยันตุยเว้ย
เฉพาะคำสีจากเพบ่แม่เฉพาะน้อง
บ่ทันเด้อ
บ่ต้องหยาดตุ้ยเฮ้ย
นักจะไป
เขามีดีท็อกอาริ
เป็นอย่าง
ดี
ฮามี
ต้า
ทอกเลยจ้าซาสวรรค์
ดีทอก
จะเบิ้งนี่เลิกคืนเที่ยงคืนก็ยังกิน
เลยกะ
ที่ยันตุ้ยสิบ่ ยังยันเนาะ
บ่ต้องย่านดอกไปกินปิ้งไก่ห้าเจขาวก็ได้ขยันตุ้ยฮะ
บ่ทัน บ่ได้ตุยนะ ขอกิน
งามซื่อๆเป็นยังไงมื้อนี้
ขอกินซาอาริต้าคู่มือ
เออลิต้าบ่คิดฮอดอากอยบ่ว่ามาแต่โดนแหละ
ขึ้นฮอดทะเล
อ๋อเจ้าอะไรก็เมื่อแล้ว
ขึ้นฮอดแต่ก็เมื่อแล้ว
ฉันลบสิเมื่อเก้าหรือเมื่อวันที่สามสิบเอ็ด
ไปสิเมื่อสามสิบกับจีขาวเลย
ถามเมื่อหอมจ้าเนาะบอสามสิบกับวันที่หนึ่งที่สองก็ได้
แน่น ได้โอเคเอาตามนั่นแหละ
ไปน้ำกันอยู่ว่าสวรรค์
เนาะคิดฮอดแห้งบ่
บ่ได้ที่สแปดบ่
ฮะ สี่สิบเจ็ดสิบแปด
เออจะไปถ่ายมิวสิกบ่
ก็คิดฮอด
มิวสิก
แม่
เออเลิศเนาะใครใครเป็นนางเอก
วิดีโอ
นางเอกนี่
หน้าแบบซีเป็นนางเอกบ่
เออนางเอกอะนี่
อุ้ยตายแล้ว
ถ้าแปด
และใครเป็นโจร
เออไอซีเป็นพระเอก
อุ้ยตายแล
เออว่าเป็นไอ้ซีเป็นโตกองไปหยาดแฟนเขา
ว
เออ
อุ้ย
แต่ก็หยาดแฟนตัวเองนั่นแหละ
ญาติแฟนตัวเองเนาะ
ยาจากไปอารันเหรอ
ใช่เออเออหยาดจากอะไร
แมน อารันแบบว่า
อารัน
เออ
อารันเซตโฟ
แบบว่าพอกับคนแบบบ่มีหยังก็อารันนะแบบคบกันแตโลนสิแล้วแบบ
เออ เออ
คุณตะโลน
เห็นทางไหม
ยังก็คบกันยังอ่ะ
คบกันตะโลน
โลน
แต่โดน เออ
ฮะ
ตะลน
ตะโลนเอา
แต่โดน
โลน
ไปคบกับคำสีนานแหละ
Today tonight
โอ้เจ็บหลัง
ปิดไหมคะคุณนายปิดไหมคะคุณ
อ่าไม่ไม่อ่า
อ่ะไฮไว้หน่อย้
ให ไหม
Hi
ต่อเลยที่แหละ
สักการะ today tonight
อ๋อ
บอดฮะ
Hi everyone everything well today tonight ขึ้นมาสิ
มึงก็บอก
ให้อลิสอนสอนซะ
นึกออกปะ
อ่าเล็กสอนบอกเอาใหม่
แล้วก็
เอา
Hi everyone everything Jingle
Sick well today
today tonight
tonight
เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบหนึ่งเอาแบบเต็มเต็มอันหนึ่งสองสาม
สองสาม
Hi everyone everything Jingle Bell tonight
นึกออกใช่ไหม
เออ
นึกออกใช่ไหม
มันหลายโพด
พิซซ่าใส่
มันบนหลาย
บาซี่คุณว่าบาซี่โลกนะ
เออ
บาซี่
เบสซี่นึกออกใช่ไหม
นึกออกปะ
ได้อยู่ได้อยู่
กูจะจื่อนะลิตา
ได้อยู่ใช่ไหม
ได้อยู่
เออได้อยู่นะก็
ได้อยู่นี่ก็แมน
ซุ้มแซวแมวโพงหลังจากออกมาจากลำวงฮะว่า
นึกออกบ่ นี่เจ๊ขาวเจ้าเด้อ นึกออกบ่
เออ
เออ
บาซี่ ได้อยู่
ว่าสั้นบ่ได้เอาบ่
บอกว่าสั้นของของของ
เอาเยอะ
เบิดแล้ว
ของคนอื่น
เนี่ยก็
<laughs> ได้อยู่
นี่ก็
ได้อยู่คือฮู้ว่าได้เป็นอย่างคือบ่ได้อยู่
บ่ได้ดิ
มันบ่ได้อีหลีให้ให้เกียรติเขาเด้
เออ แต่ว่าปลอบใจเหรอ
เออแม่แปลกใจ
ปลอบใจเขาเด้ว่าเออ
ได้อยู
ได้อยู่
ห้องงามบ่ห้องงามบ่แต่งตัวแบบนี้
ก็ได้
ได้อยู่
ก็ได้อยู่แต่บ่ได้อยู่อยู่
แสดงเออบ่ได้แล้วแหละ
แต่กู กู
เออ
กู
ว่าบ่ได้แล้ว
มันบ่คุณงงแฮงอลิต้ามาในลูกเนี่ยนะ
ได้อยู่เออ เพิ่นไปเขาจะตุจือเพิ่น
มาได้ลูกนี่ ก็มาว่าแต่ง
ตอนเห็นทำอิฐอะ
พกค่ะ
ตัวแบบใดบ่ให้แฟนห่วงเวลาเอาไปเที่ยว
เออแบบว่าเกรงใจแฟนเด
อืม แมน้
เพราะว่าเขาบ่อยู่ใกล้กับแฟนเนาะ
ดีแล้วแหละ
พูดได้ว่าอลิต้าเห็นว่าอลิต้าคิดฮอดแฟน
แต่ถ้าไปกับแฟนเขาก็ใส่เสื้อเซ็ตเดี่ยว
อันเลิศ
เล
ก็สั่นิ
ศ
เลิศและหนึ่ง
yes เอาบัด
นี่ขนาดเขามากับแฟนเขายังใส่อันนั้นผ้าถุงมาเนี่ย
เอา
อืม
มึงใส่ผ้าถุงมาเว้ย
อ่ะ
จักเด็กคุณใส่ตอนไหนวะ
ได้อยู่
เราบอกมึงตุ้ยเดี๋ยวมึงใส่ผ้าถุง
กะเมนเลย บ่ได้ว่าน้องลูกสาวงามแฮงเนาะ
นี่นะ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 ใช่ผู้บ่าวหน่อยขนาดนั้น
จะไหนเขากินซ่า
เดี๋ยวจะพูดว่าเนาะเอออันนี้ต้องกินอันนั้น กินปิ้งไก่ดีท็อก
กินปิ้งไก่ดิ
ต้องไปซื้อมือสองโต
เอาทักทายหน่อยไหม
นี่แหละบ๊อบบี้
ยังซอยบ่
กล่องเจ๊ขาว
เพิ่นน่ะ
ซื้อส่ง
สบายดี
เอาอ่ะแนะนำสื่อช่องตัวเองเบิ่ง
บ๊อบบี้บ๊อบบี้เกษตรอินดี้เด้อฝากทุกคนเขาไปติดตาม
มันยาวโพดตั้งสื่อ
ตามช่องไม่บอก
คนติดตามฮอตนะ
แซ่อินดี้ฟาร์ม
อินดี้
บ๊อบบี้อินดี้ฟาร์ม
อาณาจัก
เออ
รเกษตรอินดี้ฟาร์ม
เปลี่ยนแล้วชีเปลี่ยนแล้วชีเปลี่ยนแล้ว
สิเปลี่ยนแล้ว บ๊อบบี้อินดี้ฟาร์มก็ได้เนาะมันจะง่ายอยู่
แม่บ๊อบบี้
ผู้นั้นได้สัใช่ว่าจะมักสเปคแบบผิว
บ๊อบบี้เกษตรอินดี้
เออเนาะผิวเข้มๆนี่นะไปจะกินได้ได้ป๊าด
เข้มๆ
ขนาดกลางคืนนี่คันบริใต้ไฟแนมบริเห็นใช่ได้ อันนี้ขนาดใส่สปอตไลท์เบิ่งเลยนะเนี่ยฮะ
แล้ว
เออ คมแบบคมมืดมืดนะนะทุกคนเนาะ
ซีพีไอเผิงได้ดิ
ดุดันไม่เกรงใจใคร
อืม เออดูดันไม่เกรงใจใคร
เยอะฟอร์แลเตอร์
ซีพีแบบนี้มีเสน่ห์เด้อ
มีเสน่ห์สบ
อืม
แมนแบบว่าเรามีสี
ได้อยู่มีผัวมีผัวแล้ว
โอ้
ใครบ่มีผัวแล้วเอาข่อยเป็นเมียเด้อเอาบ่แม่น
มีเมีย
อ่ะ
มีเมียแล้วบ่ผิด เด้อ
เออ
everything ไหม everything บ่
สนใจเจ๊ขาวเหรอ
บ่สนใจกระเทยเถ่าแบบว่าเป้นักใด
แบบว่ามาอยู่กับเราเนี่ยแบบกินอย่างยังเราจัดให้เบิดมีแต่เราตื่นมากิน
เออ จัดให้เมิดมิแต่
บางอย่าง
บอ
แรงมา
แรงมาทำงาน
เออทำงาน
ทำงานนิดนึง ได้บ่ได้บ่
ได้ปะ
ฮะ
ได้อยู่
มัก
สิ
ได้อยู่
มักแบบ
ได้อยู่
ได้อยู่
แซวผู้เปล่าเนาะ
มักแบบทุกอย่างหรือว่ามักแบบสบาย
นะมักแบบใด
มักแบบสู้ชีวิตหรือมักแบบสบาย
จะมักแบบออกกำลังกายหลายบ่หรือว่ามักแบบ อยู่สบายสบาย
เออแล้วใครน้องแรงล่ะเป็นของ
ฮะ
ความลำบาก
มักคนละมา
มักคนลำบากเออ
ตาเคลียร์เลยนะ
นะ อุตส่าห์เคลียร์แล้วเคลียร์อยากให้
เออ
เออไปมา
สบายเพราะว่ามักคนลำบาก
มาความลำบาก
ตรงลำบากต่อไปเด้อ
บริน้ำเด้อ
เออ เอออุยตายแล้วเสีย
เจ๊ขาว
อุ้ยเจ๊ขาวแรงนะ
หน้าเสียตาหึ
เออ
เขาบอกน้ำอันนี้สบายน้ำเจ้าซ้ำ
เอาละ เออเรา
เขาว่ามักความลำบากอะ
เขายอมลำบาก
เฮาสรุปเฮาบ่งามบ่นี่รู้ว่าจังใด
เขาง่าเขาเลิศ
งามอยู่แต่ว่าเราบ่เหมาะสมกับเจ้า
เฮาเลิศ แต่เออเขาบ่เหมาะสมปลอบใจตัวเองละกันเนาะ
อืม
Everything
หา
อีพีสองมานี่
Single ฮะ
อีพีสองมานี่
อี พี สองมื้อนี้เฮาก็สิมาถ่ายตอนนั้นนั่นดิว่าสิอันนั้นอยู่หักคือบอกว่าเจ็ดคอนเทนต์หยัง
เลิศ ซุ้มแซวเลยตัวนี้ซุ้มแซวเมลเพร์ล
ซุ้มแซวแมวโพงเมางอย
หมอบอยจ้า
เอาอลิ
ห้องได้ปะ
แม่นหยัง
บ่เห็นไหมเห็น
มันยากแม่เนาะ
เสื้อห้องเพลง
เออไปจะแพงเนาะ
ห้องเพลงได้ไหม
เออตะมุตะมิเนาะ
นี่สุดแต่ผัก
แล้วก็ยาวไปเลิกเติบได้จนหอดห้องพุ่นนะฮะ
แพงบ่สาว แพงคือสิแพงเนาะ
บ่ได้เศร้า
ดินเขาเจ้าเอง ดินเจมิก ดินแมงย่าเนาะ
พี่ไอซีมันอยู่กองหูจ้ะพี่
เลิศเนาะ ขี่ทาน
หล่อฮะ
กดงอเลยมันเหนียวเลยมันบอกอยากออก
เออจักผู้ใดเพิ่นเนาะ เนาะทุกคนคุยกันไปคุยมันกันยาวเนาะคุยมามอยซอยแปดร้อยไอ everything ซอยแปดหรือซอยหกนี่อะไร
โอ้ซอยแปดบ่เอิญ ซอยแปด
วงเวียนวงเวียน
วงเวียนเนาะวงเวียนเนาะเนาะจังไดกาคลิปนี้ก็จะจบก่อนนะติดตามอีพีหน้าเด้อทุกคนว่าเมื่ออื่นเราจะไปเห็ดหยังนึกออกใช่ไหมฝากกด
นึกออกก่อน
ไลค์กดแชร์กด subscribe แน่
กดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญ
ที่สำคัญดู
ดูโฆษณาเจ๊ขาวในเด้อคุณ
แม่มาอยู่ดูกันหลาย
และที่สำคัญ
จะ
ฝากดูโฆษณาให้เจ๊ขาวด้วยเด้อคุณมา
นาให้เจ๊ขาวหน่อยบ่ไลฟ์กันสักห้านาที หรือว่าเบิ่งมดก็ดีได้บ๊ายบายสบายดี สบายดี สบายดีเลยไหม เออ
สวัสดีครับ
รีติ๊กต็อกมาทำไป
เออ บายบายจังไหนก่อนลิ้น
โอ้
นะนะตัวเขาเอา
นะล่ะ
แล้วกอดเท่ายังไง
ลงเฟซนะ
ฮะ